สวัสดีครับ วันนี้จะมา review นะครับ ไมค์ ลอย ตัวใหม่ของ Soundbest เอ เอส ศูนย์ สี่ เป็นความถี่ใหม่ครับ ความถี่ใหม่ ช่องความถี่ หกเก้าสี่ ถึง เจ็ดศูนย์สาม เมกะเฮิรตซ์ อีกตัวอีกช่องหนึ่ง เจ็ดสี่แปด ถึง เจ็ดห้าแปด เมกะเฮิรตซ์ สองช่องความถี่ เดี๋ยวมาแกะ แกะดูข้างในนะครับ อันนี้มีกระเป๋ามาให้ด้วย กระเป๋าเรียบร้อย สวยงาม แกะออกมาก็จะมี receiver หนึ่งตัว หน้าตาก็ประมาณนี้ หน้าตาประมาณนี้ พื้นๆ ดูพื้นๆ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองต่อไฟให้ดูครับ มีคู่มือ ลูกไม้ข้างใน ลูกไม้สองตัว มี ย้ายเสาได้ ย้ายมาเป็นเสาหน้าได้ เสาอากาศสองต้น สาย เอ ซี แจ็คต่อโม แล้วก็ ถ่านสี่ก้อน ต่อไป อันนี้เขาจะไม่มีแถม ยางกันกิ้งให้นะครับ ยางกันกิ้งไม่มี เดี๋ยวจะลองต่อแค่ตัวเดียว ออนครับ นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ เสาสัญญาณมีมาสองต้น แต่เท่าที่สังเกตเสา มันจะมีสองต้น มันจะมี เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ กับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ อันนี้เราก็ต้องดูว่า จะใส่ กับช่องช่องไหน เพราะว่าไม่ไม่จำกัดมันสามารถใส่กันได้ สลับกันได้ แต่ดูจากช่องสัญญาณแล้ว อันนี้น่าจะเป็น เจ็ดร้อย ไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ใครมีความรู้แจ้งแจ้งมาหน่อยนะครับ อันนี้เดาเอา นี่ต้นอีกต้นหนึ่งมัน เจ็ดร้อยห้าสิบ เราก็ใส่ไปที่ช่อง ความถี่ เจ็ดสี่แปด ผิดถูกยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับ ใส่ผิดอาจจะมีผลต่อการรับสัญญาณใกล้ไกล หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู อ้าวไฟดับ ปลั๊กไม่ดี เดี๋ยวเรามาดูลูกไม้นะครับ ลูกไม้ อันนี้ทำจากเป็นอลูมิเนียม อันนี้อลูมิเนียม สีสวยงาม งาม ใส่ทาง ตรงนี้ เซต ตัวนี้เร่งวอลลุ่ม ปรับได้ที่วอลลุ่ม ได้ที่ตัวไมค์เร่งเบา ปรับได้สี่ระดับ ห้า ห้าระดับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ ปรับเปลี่ยนช่อง อันนี้มีทั้งหมด ไมค์ เอ นี่จะได้ ยี่สิบ ช่องสัญญาณล็อกไว้แล้ว ปรับ ปรับได้เลย ถ้าเรากดไปเดี๋ยวเลขจะเปลี่ยน เป็นอันนี้ channel สิบสี่ หกเก้าเก้า เลขก็จะเปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวลองกดอีกทีหนึ่งนะครับ ผิดอัน กดนะ ช่อง สิบห้า ก็จะเป็น เจ็ดร้อยจุดสาม ง่ายต่อการปรับช่องสัญญาณนี้ โดยไม่ต้องแบบรุ่นเก่าที่ใช้ ไอ อาร์ ลำบาก อย่างนี้ง่ายใช้งานง่ายสะดวก ถ้าไม่นั่น ไฟก็จะดับเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ โอเคครับ อันนี้รูปทรงสวยงามอยู่ ตามนี้อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรง่าย อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกัน รีวิวแค่ตัวเดียวนะครับ ส่วน volume volume นี้จะเป็นมี มีขยักขยักเป็นล็อกล็อกล็อกไม่ลื่นไปเลย โอเค เป็นล็อก ง่าย โอเค หน้าตาประมาณนี้ครับ อันนี้รีวิวหลังจากที่ผ่านการใช้งานมาแล้วหนึ่งครั้ง เสียงใช้ได้โอเคระยะ สักห้าสิบเมตรนี่ได้สบาย รูปทรงแบบนี้ โอเคครับ วันนี้ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ